มาดูกันค่ะว่าคนห้าวๆอย่างนี้สะพาย glitter แล้วจะเหมาะไหม รอดไหม ปึ๊บ โอ้อันนี้จะเป็น Merge A Day Mini Bag นะคะ รุ่น glitter ผ้านะคะจะทำจากผ้า sparkling glitter นะคะ เป็นสีเงินหูรูด สามารถเอาออกมาได้นะคะ ปรับได้ มี zipper ด้านใน มีสาย crossbody มาให้นะครับกุญแจโลโก้ M ด้านข้างจะมีแป๊กแบบนี้เอาไว้ให้เราพับปีกกระเป๋า ก็จะได้กระเป๋าอีกทรงหนึ่งแบบนี้ค่ะ ฐานรองกระเป๋าด้านบนจะมีตะขอล็อกอีกทีหนึ่งปึ๊บ แคร์การ์ดน่ารักมากทุกคน มีสติกเกอร์ด้วย นี่ มีการ์ด Merge ด้านในสำหรับใครที่กลัว glitter จะหลุดนะคะ หลุดแต่น้อยมากแบบน้อยมากๆจริงๆค่ะนี่มีถูแรงๆปึ๊บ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 เนี่ยค่ะ ไม่มีเลย ไม่มีเลยค่ะ มันหลุดน้อยมากๆปึ๊บ สีสวยขับผิวมาก